Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift ห้าจุด ศูนย์ C กันมาดูว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูก และ ไอ จี Richmanshop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูก ดี และรวดเร็วกับ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แต่ก็ว่า Ophtus นะครับผมเป็นกันแสงสีฟ้าที่สามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift ห้าจุด ศูนย์ C กันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนใหม่ครับผมนั่นก็คือตัวของ Kindred ครับแชมเปี้ยน เอ ดี ซี Jungle ที่บอกเลยว่ามีความเก่งกาจในการสังหารศัตรูตามล่าตามเลนได้เก่งมากๆเลยนะครับผมซึ่งจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปครับอีเวนต์ Nautilus Pass ครับ จะมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปครับ แล้วก็ตัวของ Kindred Tavia นะครับ ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมตอน เจ็ดโมงเช้าครับ Name That Champion นะครับผมทายแชมเปี้ยนอีกแล้วนะ ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนนะครับ มาดูแชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนเลยครับ ตัวแรกนั่นก็คือตัวของเจสครับการสถานะพื้นฐานครับ มานาพื้นฐานนะ สามร้อยสี่สิบห้า หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยยี่สิบ หน่วยครับ พลังชีวิตพื้นฐานต่อเลเวลจาก หนึ่งร้อยสิบสอง หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยครับ แล้วก็เกราะพื้นฐานต่อเลเวลจาก สี่จุดสาม หน่วยกลายเป็น ห้า หน่วยครับ สกิลที่ สาม ครับ ระยะเวลาความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Acceleration Gauge นะครับผมที่เลเวลสูงสุดเนี่ยจาก สาม วินาทีก็ปรับไปเป็นหลายวินาทีเลยครับ แต่สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดห้า วินาทีครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับผมตัวของเจสก็จะมีมานาใช้เยอะขึ้นนะครับผมพลังชีวิตเยอะขึ้นเกราะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ ยิ่งช่วงประมาณกลางเกมท้ายเกมก็จะถึกขึ้นนั่นเองนะครับเกรฟตอนนี้เกรฟถ้าเกิดว่าเทียบกับป่าตัวอื่นเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็มีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับ ค่าฐานพื้นฐานครับพลังโจมตีพื้นฐานจาก หกสิบสี่ หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบหก หน่วยครับ แล้วก็พลังชีวิตพื้นฐานจาก ห้าร้อยเจ็ดสิบ หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยสามสิบ หน่วยครับเนอร์ติลุสเนอร์ติลุสนะครับผู้พัฒนาบอกว่าไม่ถึกไม่เก่งนะฮะ ดังนั้นก็มีการ buff ขึ้นมาครับ skill ที่สองครับค่าโล่ป้องกันเพิ่มขึ้นครับในส่วนของ base ป้องกันเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับผมแต่ว่าในส่วนของพลังชีวิตสูงสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกเลเวลนะครับผมที่เป็นของพลังชีวิตสูงสุดนะแล้วก็ความเสียหายนะครับผมเพิ่มขึ้นอีก สิบ หน่วยในทุกเลเวลครับและตัวสุดท้ายนะครับผมที่มีการ buff นั่นคือตัวของบรอมครับบรอมนะครับผมได้ buff ทั้งทีนะครับผมดีใจมากๆเลยนะเพราะว่าไม่ได้มีการ buff nerf มานานแล้วสำหรับตัวของบรอมนะครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังโจมตีพื้นฐานจากห้าสิบสี่หน่วยเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบแปดหน่วยครับ mana พื้นฐานครับจากสามร้อยหน่วยกลายเป็นสามร้อยแปดสิบหน่วยครับ skill passive ครับระยะเวลา stun นะครับจาก หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า วินาทีกลายเป็น หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับลดความเสียหายจากปกติ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็น สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็โบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับดูแชมเปี้ยนที่มีการ buff แล้วทีนี้เรามาดูแชมเปี้ยนที่มีการ nerf ครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ nerf นั่นก็คือตัวของวอริแบร์ครับวอริแบร์นะครับผมตัว skill ultimate นะครับมีการแก้ไขในส่วนของการปิดการทำงานจะไม่ส่งผลต่อ Nexus ของศัตรูอีกต่อไปนะครับก็คือไม่สามารถปิดการทำงานของ Nexus ได้นะต่อไปเป็นเคนเนนครับเคนเนนนะผู้พัฒนาบอกว่าตอนนี้ความเสียหายวงกว้างของเขามันทะลุเพดานมากๆคือมันเก่งเกินไปนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นจริงๆนะแต่ก็นั่นแหละครับผู้พัฒนาว่างั้นนะ skill ที่สามครับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่จากหนึ่งร้อยสิบลดเหลือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วความเสียหายนะครับผมลดลงในส่วนของ damage ต้นเล็กน้อยนะครับ skill ultimate ครับความเสียหายต่อ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับจาก สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หน่วยกลายเป็น ยี่สิบ ห้าสิบห้า เก้าสิบ หน่วย แล้วก็ตัวของพลังเวทนะครับจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงกลายไปเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับลีซินผู้พัฒนานะครับบอกว่าตอนนี้ตัวของลีซินนั้นได้เปรียบตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับผมทำความเสียหายมหาศาลให้แก่ศัตรูได้เยอะเกินไปนะดังนั้นจะมีการ nerf ลงไปครับค่าฐานพื้นฐานครับพลังชีวิตพื้นฐานจาก หกร้อยห้าสิบ หน่วยลดเหลือ หกร้อยสามสิบ หน่วยครับ skill ultimate นะครับผมความเสียหายนะครับมีการปรับลดลงนะครับจาก หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย หน่วยกลายเป็น หนึ่งร้อย สองร้อยห้าสิบ และ สี่ร้อย หน่วยครับแต่ว่าในส่วนอื่นยังคงเท่าเดิมนะซินดราผู้พัฒนานะครับทำการลดทอนความเสียหายของซินด้าลงไม่ให้เก่งจนเกินไปนะครับก็แน่นอนครับผมว่า patch นี้ซินด้าเก่งเกินไปจริงๆนะครับ skill passive ครับพลังเวทที่เพิ่มขึ้นเมื่อได้รับ หนึ่งร้อยยี่สิบ Sprinter of Rage นะครับก็จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับ cooldown นะครับผมมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งวินาทีทุกเลเวลครับแล้วความเสียหายนะครับผมมีการลดลงในเลเวลท้ายๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพลังเวทจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีการบวกกลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและตัวสุดท้ายนะครับผมที่มีการ nerf ใน patch นี้นั่นก็คือตัวของยูมิครับตอนนี้ผู้นามองว่าตัวของยูมินั้นเก่งเกินไปนะครับดังนั้นก็มีการ nerf ลงไปครับ skill passive ครับความเสียหายแปรเปลี่ยนนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงลดลงนะแล้วก็ในส่วนของ skill ultimate นะครับ cooldown นะครับผมมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้น สิบ วินาทีในทุกเลเวลครับแล้วก็ระยะเวลาในการตรึงนะครับผมจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีกลายเป็น หนึ่งจุดห้า วินาทีครับทีนี้ครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ adjustment หรือว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มต้นที่ตัวของเซราฟีนก่อนเลยครับผู้นานะครับบอกให้ตัวของเซราฟีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่เก่งมากยิ่งขึ้นในช่วงท้ายเกมครับ skill ที่สองครับ cooldown นะครับผมมีการลดลง หนึ่ง วินาทีทุกเลเวลครับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่ครับที่เลเวลสูงสุดจากปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็น ยี่สิบ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ จ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็โล่ป้องกันนะครับผมมีการเพิ่มขึ้นจากปกติ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับกลายเป็น หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผมแต่ว่าในส่วนของพลังเวทจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่มีการบวกกลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วการ heal นะครับผมจาก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในส่วนของพลังเวทที่มีการบวกยังคงเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับมอร์กาน่ามอร์กาน่านะครับผู้พัฒนานะครับทำการ buff ความสามารถในการปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยจะโดดเด่นในฐานะสร้างความเสียหายแล้วก็ support นะครับผมแล้วก็มีการดัดแปลงข้อความเสียหายที่ทำแก่ monster ด้วยนะครับผม skill ที่สองครับความเสียหายแก่ monster จาก สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill ที่สามครับระยะเวลาจาก สี่ วินาทีเพิ่มขึ้นเป็น ห้า วินาทีครับสำหรับตัวของ Black Shield support ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าใน skill สองเนี่ยทำ damage ในตำแหน่งป่าได้น้อยลงนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมที่มีการ adjustment ใน patch นี้ก็คือตัวของทารอนนะครับผู้พัฒนาบอกว่าตัวของทารอนนั้นเล่นตำแหน่งป่าได้เร็วได้เก่งเกินไปนะจึงมีการ nerf ความเสียหายที่ทำแก่ตัวของสัตว์ป่านะครับแล้วก็มีการข้ามสิ่งกีดขวางได้ช้าเกินกว่ามือสังหารตัวอื่นนะทารอนนะครับดังนั้นก็มีการปรับตรงนี้ไปนะครับ skill passive ครับความเสียหายแก่ monster จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ skill ที่สามนะครับเพิ่มความเร็วในการกระโดดข้ามขีดขวางและป้อมปราการของทารอน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วต่อไปนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ rework ใน patch นี้นะครับนั่นก็คือตัวของวูคงครับวูคงนะครับได้รับการ rework หลายอย่างเลยครับค่าสถานะพื้นฐานนะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐานจาก เก้า หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง หน่วยครับ skill passive ครับความสามารถมีการนำออกนะครับที่จะเก็บสร้างความเสียหายโบนัสจาก stack สูงสุด ห้า stack นะครับเป็นความสามารถใหม่นะครับผมเป็นตัวของ Stone Skin วูคงนะครับผมจะได้รับ stack ของ Stone Skin เมื่อเขาโจมตีแชมเปี้ยนศัตรูด้วยการโจมตีปกติและ skill นะครับโดยแต่ละ stack จะเจาะเกราะ สิบถึงสิบแปด หน่วย และการฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดทุกๆ ห้า วินาทีแก่เขา สามารถ stack ได้สูงสุด สาม stack ครับ skill ที่หนึ่งครับความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเอาออกไปเลยครับเป็นความสามารถใหม่นะครับ Golden Staff นะครับผมเพิ่มเอฟเฟกต์เสริมพลังให้การโจมตีปกติของบูคงทุกๆ สิบสอง วินาที การโค่นล้มจะลด cooldown skill ติดตัวของ Golden Staff ลง สอง วินาทีครับแล้ว cooldown ของ skill ติดตัวจะลดลง สอง วินาทีต่อเลเวลการและการสังหารแชมเปี้ยนศัตรูจะ refresh cooldown ครับความเสียหายของการโจมตีปกติแบบเสริมพลังนะครับจากปกติ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย กลายไปเป็น ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยแล้วก็มีการบวกในส่วนของ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเหมือนเดิมนะครับ skill ที่สองครับความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือตอนจากนี้นะครับผมร่างโคลนจะเคลื่อนที่ได้ด้วยการใช้แกนควบคุมและสามารถลอกเลียนแบบ skill ที่สามเพื่อทำการพุ่งได้นะครับ skill ที่สามครับนำความสามารถในการพุ่งหลายครั้งไปยังเป้าหมายเดียวกันออกนะครับแล้วก็ความเสียหายนะครับมีการ buff เพิ่มมากยิ่งขึ้นจากปกติ หกสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วยกลายไปเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ สองร้อย หน่วย แล้วก็ในส่วนของโบนัสพลังโจมตีบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวของสกิล ultimate นะครับความเสียหายนะครับจากปกติ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับบวกด้วย แปด สิบสอง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย ตอนนี้นะครับกลายไปเป็น สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับบวกด้วย สิบ สิบสี่ แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะครับ โดยตัวของวูคงแบบ rework จะเข้าสู่เกมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay นะครับ เริ่มที่ตัวของไอเทมก่อนเลยครับ ไอเทมชิ้นแรกครับ Berserker Glaive นะครับ มีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ พลังโจมตีครับจาก สิบแปด หน่วยเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ buff แบบนี้นะครับเพื่อให้ เอ ดี ซี ได้มีจุดยืนมากยิ่งขึ้น เพราะว่า patch นี้เป็น patch ของแทงนั่นเองนะ ต่อไปนะครับผม ดี วาย Sunderer นะครับ มีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับ ราคารวมนะครับผมจาก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญลดเหลือ สามพันสี่ร้อย เหรียญครับ แล้วก็พลังชีวิตสูงสุดจาก สี่ร้อย หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า หน่วยครับ ต่อไปเป็นกากอยนะครับผมตอนนี้ผู้พัฒนานั้นจะทำการ buff กากอยให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปกตินะครับผมจะได้รับโล่ที่ดูดซับความเสียหายนะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็พลังชีวิตสูงสุดที่ค่อยหายไปนะครับใน สี่ วินาทีเนี่ย cooldown ปกติ เจ็ดสิบห้า วินาที ตอนนี้เหลือแค่ หกสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือหากโล่ป้องกันถูกทำลายก่อนเวลานะครับ การลดความเสียหายก็จะสิ้นสุดลงด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผม Spear of Shojin นะครับ อันนี้มีการ adjust นะครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ความสามารถ Dragon Awakening นะครับ หลังจากที่ร่ายสกิล Ultimate นะครับ สกิลพื้นฐานจะรับเร่งสกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลา แปด วินาทีกลายไปเป็น สิบ วินาทีนะครับ และมอบโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และค่อยลดลงในช่วงเวลา สาม วินาที การโค่นล้มภายใน แปด หรือว่าจริงตอนนี้ buff ไปเป็น สิบ วินาทีเนี่ยจะ refresh ระยะเวลาของสกิลนะครับ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนั่นเองนะ แล้วความสามารถใหม่นะครับ Rising Dragon นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมเป็น Storm Razor นะครับ มีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับ Paralyze นะครับผมการโจมตีแบบ Energize นะครับ จะได้รับโบนัสความเสียหายเวท ปกติ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยกลายเป็น หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็ slow ศัตรู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลาจากปกติ ศูนย์จุดห้า วินาทีกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีครับแล้วก็ Trinity Force นะครับผมมีการเปลี่ยนชื่อสกิลตัวของ Trinity Force ให้ถูกเปลี่ยนเพื่อไม่ให้ซ้ำกับตัวของ Black Cleaver นะครับจาก Raid นะครับผมกลายเป็น Wailer ครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการเปลี่ยนแปลง rune นะครับ rune ตัวแรกนะครับผม Contraction นะครับ Hextech Flashtraption ก็คือตัวของ Flash ที่เป็นแฟลชสำรอง ความสามารถใหม่นะครับ เมื่อร่ายเป็นเวลาน้อยกว่า หนึ่ง วินาทีนะครับ จะพุ่งไปในทิศทางที่เท่ากับการร่าย หนึ่ง วินาทีแล้วนะครับผมก็คือไม่ต้องลั่นแล้วนะครับ ถ้าลั่นก็จะแฟลชไปสั้นๆให้นะ แล้วก็อีก rune หนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวของ item crafting นะครับ การ craft ไอเทมตอนนี้เนี่ยพูดตรงๆว่ามีราคาแพงเกินไปนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมจากปกติเนี่ยจะสร้าง stack ทุก หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที สามารถซื้อไอเทมนอกน้ำพุได้นะครับซึ่งช่องใช้หนึ่ง stack และทองเพิ่มเติม จากปกติเนี่ยใช้ ทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ใน patch นี้นะครับผมก็จะมี skin เข้ามาตามนี้เลยครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจะมีตามนี้ครับ Warden Nautilus Warring Kingdom Jawan โฟร์ Mystic Coma แล้วก็ในตัวของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ ก็จะมี Wolf and Lamb Kindred Pajama Guardian Cosplay Urgot แล้วก็ สาม เมษายนนะครับ ก็จะมีตัวของ Battle Academia Jess แล้วก็ Battle Academia Caitlyn นั่นเองครับ และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับตัวของ Patch Note Wild Rift ห้าจุด ศูนย์ ซี เพื่อนๆไม่ค่อยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับ และเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru Crew ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า